นี่เป็นทางลงจากภูลังกานะครับ ตอนนี้วีโก้ ครูบาบอมกำลังจะลง ก้อยก้อยก้อย ตามลำเนี่ย อ่าเน็ตไป
ไปไหมกะสุดยอดบรรยากาศเลยกะ
นี่สุดยอดบรรยากาศ
สุดยอดบรรยากาศสุดยอดเลยจ้าสุดยอดจ้า
ครับ <laughs> ทางครับ เลยไป พูดเมื่อไหร่วะนะ
ขึ้นในตัวก็รถนี่ ไอ้บนเท้า
นี่ขี้ฝุ่นครับโอ้โห ภาษาเนี้ยเขาเรียกว่าขี้ฝุ่น โอ้โหสุดยอดครับ ทางลงเขา
กระดำลงมาเลย
ยอดเลย โอ้โห ทางลงจากยอดภูลังกา ลงไปสู่บ้านน้ำต้มนะครับ เออ ก้อยใจก้อย นะกำจิ้ม กำขาจิ้มชู อาด เยอะ ไอ้ยะ ทางลงนี่สุดยอดมากเลยครับ โอ้โห นี่ทางลงเขาครับ ไอ้ ดู จริงไม่จริงเอ้า
ที่ไฟฟ้า
สุดยอดสุดยอด
อ่ะนอนแมงกี้
บ่ อ่ะ นี่น้ำน้ำทะลุนะครับนี่ คุละคุละ
วีโก้ครับสีขาว
เนวิเกเตอร์ครับ พิธีกรครับทับดำครับ ผู้ร่วมบรรยากาศครับ อาเบอร์ครับ <laughs> พี่เมียครับพี่เมีย นี่เป็นทางลงสู่บ้านน้ำต้ม
ฉันมันทำอะไรเกินตัว
ลานกลางเต็นท์ครับ หนทางทรหดอดทนมาก สุดยอดมากครับรถคันนี้ ไมตี้เอ็ก อ้าแมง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 นกกระปูดนกกระปูดตาแดง เออ โอ้ เออเนาะ จริงบ่จริงเด้อเนาะ
นั่นเล่นตัวค่ายเหรอ
สุดยอด
ดูไม่น่าถาม ฮะ ก็กูน่าถามขึ้นได้ตัวค่ายเหรอก็ไม่ได้บอก
นี่ตึกคนเขา
นับไปว่า
สุดยอดกี่กิโลนี่ ก็ขึ้นกำลง
โอ้ กิโล
ผมครับพิธีกรครับ
เลย
นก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  คอยเด้อใจเด้อ ไอ้
ไอ้ ยอด
ทางนี่โคตรเท่เลย
ไหนก็วุฒิวุฒินั่นสุดแต่ไหนก็บ้าง้อเนี่ย จะลงมันไหนง้อเนี่ย รถพลิกดึงหน้าดึงหลังเนาะเบรกห้อนเบรกลุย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 สมสมจริงแหละจริงเลย
ทางโก้งนี่เนี่ย
บอลบอลแลนด์อยู่ก็แถวนี้
บรรยากาศอ่ะ
นี่บรรยากาศรอบๆทางลงเขา โอ้สุดยอดครับ ตั้งหลายบ้านคะแนนครับตั้งหลาย
อะไร
ภาษาไทยเรียกว่าฝั่งนู้นเนาะ บรรยากาศรอบๆ
ต้องการแต่พ่อพ่อแล้วนี่
อ่ะ
ใส่ลาย
กีตานีแล้วก็นี่ รถถอย
อะไร
สุดยอดเลยครับนี่ไปทางโค้งเมื่อกี้ก็ถอยครับ ไม่เป็นไรครับรถเราแรง ยัดลูกโซนิกมาแล้วครับ
ไม่ใช่แล้วเราดูว่า
ไอ้บรรยากาศสุดยอด
อ่า
โอ้
บรรยากาศเราข้าง อ๋อแต่พอพายน้ำปลาเนี่ยว่าเลย
นี่เกตเตอร์ แป๊บน้ำเลย
มันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะนะบนนั่นนะ
กินบ่
ไป
ไม่บอกผมว่าไปจอดกับจอดร้านขึ้นไปเลยกัน
เออ
ว่า
สุดยอดสุดยอด ก็ไม่ครับนี่ก็ไม่ไงก็ไม่พันปี ว้ายกง โอ้ ควายกับควาย ไอ้โต๊ะนะวะ อีอ่ะ
เอากันได้ไอ้เหี้ย ขาลงเลยโอ้ยแม่วะ
เอ่อ
รถตู้น่ะแซ่บว่ะ
บ้านพักบ้านพัก
คนมาส่งมาได้อะ
เอ้ยชิฟุนเนาะ
คือนอนที่เรา
นี่เป็นบ้านพักครับจะถึงบ้านพัก รีสอร์ทนะฮะ ถึงรีสอร์ทแล้วครับ นี่รีสอร์ทหลังแรก ที่ผมเคยเอาสาวมานอนนะครับ โอ้สุดยอดเลย อือหือ ยอดครับรีสอร์ทรีสอร์ท ห้าร้อยบาทต่อคืนนะครับ เฮ้ย ติดติดติด นี่เป็นรีสอร์ท นี่กลางภูแล้วมั้ง
กินมาม่าก็ทิ้งเลียดลัด
เฮ้ย
นะเฮ้ยบ้าง
จอดจอด
พี่ลงที่ลานข้างล่างไหมอ่ะ
ครับ
ครับผม
รถตู้ผมจอดอยู่ข้างล่าง
รอ ลูกค้าก็อยู่ข้างบนก็กินข้าวกันอยู่
เลย
ไปโลดไปโลด สุดยอดครับคันนี้ ขึ้นพันยอดนี่
นี่ทำงานอยู่คนเดียวแล้วก็มาเที่ยวเที่ยวเที่ยว ที่หนึ่งจุดไปเดียวกันเที่ยวนี่ นี่มาบัตรใต้นะ
โอ้โห ระยองหรือเปล่าครับมาจาก
ดังเลย
มา
แดนเลย
โอ้
แดนมาเลเซียเนาะ
โหสุดยอด
หาแจ
สุดยอดสงขลาเนาะ
ไม่ค่อยหนาว
เออ
รถคันนี้สุดยอดครับไม่ใช่โฟวิน
เออ
ไอ้
โอ้โห
นอนที่นี่มั้งคุณ นอนข้างบนเหรอ
ตอนหลับ
นอนฝั่งฝั่งโน้นครับ อ่าก็ไม่เนาะ
ข้างล่างสุดเลย แรกไปที่ลานที่ เหมือนรถตู้ขึ้นนะ ที่แรกอยู่ตรงนั้น
อ๋อที่ว่าจอดจอดด้านล่างเนี่ย
แล้วก็ย้าย
ครับ
เขาบอกเสียงดังไม่ได้ข้างบน
เล่นกีตาร์ไม่ให้เล่นว่ะ มากันเยอะป่ะครับ
สองคันตัว
อ๋อ
ไอ้คันสีขาวสีทอง
สาวเพียบเนาะ
เออบอกครูบ้านได้ไปกินนี่เนาะก๋วยเตี๋ยวอะ
เอ้าสุดยอดเลย Navigator สุดยอดสุดยอด
ป่าไม้นี่เขาปลูกไว้เริ่มขึ้นเลย
ขึ้นเองครับ
โอ้ คนผู้อ่ะ
เอ้ย ขึ้นมาก็เอาหัวนี้ <laughs> หินนหินน จะจ้าอ่ะจะวิดีโอนะ
จะฟังไหมว่าที่ไอ้ว่าโหมาหามันอ่ะ
ท่านแม่ก็ อืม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 
สัตว์ป่าตรงนั้น
หนาวเย็นกลายเป็นนกที่จะนม
อ่าทางลงเขา สุดยอด
มีคนเยอะ
ลงไปก็มาอีกขึ้นขึ้นไปขึ้นมาอีก กลับลงที่เกิด คือ
แล้วไปพักกันที่ไหนครับเนี่ย
ไปไปเรื่อยขึ้นมา
โอ้
แต่วันนี้ไป ก็นอนในตรงนั้น
โอ้
นี่เดี๋ยวไป แค่ ไปแค่ ก็ไปเพชรบูรณ์ แล้วก็ลงประจวบ นอนคืนก็ลงหาดใหญ่ เคยไปเที่ยวไหมหาดใหญ่ เราไปเที่ยว
พี่เล่นนกป่ะ
ฮะ
เล่นนก นกกีดป่ะนกกงจุกเล่นป่ะ
เยอะอ๋อเยอะที่มันเยอะยะลาเยอะ
แถวบ้านผมก็เล่น
ครับแต่งตัวแบบนี้ แบบนี้ไม่ได้โดนยิง
<laughs>
บอกบอกเขาเล่นยิงหมด
สุดยอดสุดยอด น่าเริ่มมีสาวแล้วก็
ไอ้ มาสาว ว่า
เขามีคู่อยู่แล้ว อ๋อร้างปาด
ตาย
ดึงดึง ดึงดึง